สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้พามาสาปลา สาปลา สาปลา สูบน้องปลา มาเบิ่งว่ามันสิได้กันส่ำใดช่องปลาหนวดพาเลาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe วิธีคนป่ามื้อแลง มื้อแลงสิเป็นวิธีคนป่า สิได้กินบ่มื้อแลง <coughs> มีปลาอยู่เด้ มีอยู่ โอ้แต่หนองใหญ่ หนองบักใหญ่เลย วิธีคนป่า ยันว่าง ยันว่าง คืนนี้ยันว่าง ยันว่างครับพี่น้องมื้อนี้ <coughs> วิธีบ้านๆชาวบ้านเฮา เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เพิ่นเฮ็ดนาปังเพิ่นกำลังปรับพื้นที่ สิหว่านข้าวนาปังใหม่ ปีที่แล้วน้ำท่วม ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็ ท่วมบ่หลายปานใดดอก ท่วมบ่หลาย ผู้ใดก็ข้าวงามอยู่ อันนี้นาเพิ่นโล่ง น้ำก็เลยท่วมหลาย อันนี้ก็คือสูบปลา สูบปลาใส่ปีใหม่ วิถีคนป่าชีวิตบ้านๆ คอยมาเบิ่งกันมื้ออื่นว่า สิได้น้อยได้หลายส่ำใด สิมีปลาบ่มีแต่ว่าที่แน่ๆคือคืนนี้ยันว่าง เนี่ย สาใหญ่ สาใหญ่บ่น่าสิบกง่าย สาติดห้วยเลยพี่น้องติดห้วยพอถึงเวลา หน้าน้ำมันก็น้ำท่วม โอ้บรรยากาศ ยามแลงๆบ้านเฮา บรรยากาศมันสุดยอดอีหลี ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า นี่แหละครับกลับบ้านแต่ละปีก็ นี่แหละพี่น้องสังสรรค์กัน สังสรรค์สูบปลา หาปลา พานไผ่วิถีพานไผ่ <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหน้าคือมื้อเช้า หาหม้อมาต้มอย่างเดียว ลุงกับหลานเอาแล้วเริ่มหาหม่อง อยู่หม่องเซาแล้ว คืนนี้อยู่จั่งใดนอนจั่งใด หาหยังกินแลงแล้ว บรรยากาศพี่น้อง <coughs> บรรยากาศดี บรรยากาศดี <coughs> มันเป็นหน้าติดห้วยพี่น้องติดห้วย ห้วยนี่ก็ติดแม่น้ำชี หน้าน้ำหลากน้ำขึ้นก็สิมีน้ำ ล้นแล้ววะน้ำล้นน้ำท่วมพุ่นละ ก็ได้บรรยากาศคือกัน โอ้เพิ่นมาแต่ไสนี่ พ่อใหญ่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัว นะ อุดมสมบูรณ์เด้พี่น้องบ้านเฮา บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศน่าอยู่บ่ เสียงนก บรรยากาศนี่แหละเป็นหยังคนกรุงเทพฯต้องกลับมาต่างจังหวัดกลับบ้าน แต่ละปี ปีใหม่เป็นหยังต้องดั้นด้น เพราะว่าขับรถฝ่ารถติดรถหยังมา มาสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้องนะ เห็นไหม อากาศบ้านเฮามันอากาศบริสุทธิ์ มาฟอกปอด มารีแลกซ์ร่างกาย หลังจากสู้มาทั้งปีแล้วก็ เบิ่งบรรยากาศตั้งแต่น้อย สมัยเฮาแต่น้อยๆ เฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ หาปูหาปลา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้แหละ เนี่ย นี่แหละคือวิถีชีวิต เนี่ย หาปลา นำห้วยนำหนองจั่งซี้แหละ บรรยากาศบ่พี่น้อง มันสุดยอดแล้วเด้ ยิ่งแต่เป็นยามเช้าๆ ก่อนตะเว็นขึ้น โอ้ บรรยากาศหมอก เนี่ย ไอเย็นจากน้ำขึ้นมาเนี่ย สิได้บรรยากาศที่สุดยอดมาก สวยงามบ่พี่น้อง ตะเว็นกำลังลับขอบฟ้า ลำน้ำชี เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไป ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจป๋าหนวดพาเลาะ ดีครับ